แม้ทางราชการจะกำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 และกำหนดให้มีการถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์ ณ สวนลุมพินี เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน หากแต่โดยข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ดังปรากฏในประกาศการเสด็จสวรรคตความว่า มีรับสั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ซึ่งได้ทรงรับรัชทายาทสำเร็จราชการแผ่นดิน ให้ประกาศจงทราบทั่วกันว่า สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวรพระโรคพระโลหิตเป็นพิษในพระอุทร มาแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน นายแพทย์ทั้งหลาย ทั้งฝ่ายอายุรแพทย์และศัลยแพทย์ ได้ปรึกษาพร้อมกันรักษา แต่พระอาการหาคลายไม่ ถึงณวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน เวลา 1:45 น.เนื่องจากในช่วงระยะเวลาที่เสด็จสวรรคต เพิ่งล่วงวันใหม่มาได้ราวชั่วโมงเศษเท่านั้น ประกอบกับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ได้ทรงรับรัชทายาทสืบราชสันตติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งราชวงศ์จักรี จึงได้ทรงถือเอาวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 เป็นวันที่พระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต มาบรรจบครบ1 ปี และเป็นวาระที่จะสิ้นสุดกำหนดการไว้ทุกข์ทั่วพระราชอาณาจักร ในวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2469 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดการพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ทรงอุทิศถวายสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช ดังปรากฏในหมายกำหนดการพระราชกุศลความว่า มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าสั่งว่า ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต นับแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 เป็นต้นมา ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2469 บรรจบครบรอบปีที่จะเปลื้องทุกข์นั้น จึงโปรดเกล้าให้เจ้าพนักงานจัดตั้งการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายสนองพระเดชพระคุณ และนับแต่นั้นมา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคต ในวันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นประจำทุกปี จนถึงปีพุทธศักราช 2474 และตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว ก็ไม่ปรากฏว่าได้จัดการพระราชกุศลดังกล่าวอีก จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2482 รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ได้มีมติเห็นชอบให้สร้างพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สวนลุมพินี โดยได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง สร้างพระบรมรูปเป็นอนุสาวรีย์ เชิดชูพระเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้กล่าวถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ท่านไว้ความตอนหนึ่งว่า แม้จะกล่าวเพียงพระราชกิจบางตอน ที่ได้ทรงปฏิบัตินับเนื่องในรัฐประศาสโนบายครั้งกระนั้น ที่อำนวยผลตามหลังมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็มีอยู่มากด้วยกัน อาทิเช่น การตราพระราชบัญญัติประถมศึกษา พระราชบัญญัติขนานนามสกุล ตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งกองลูกเสือ เปิดหอสมุดแห่งชาติ ตั้งโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย แทนการสร้างวัดตามขัตติยราชประเพณี เปิดจุฬาลงกรณ์พยาบาล เปิดสถานสวภา การเข้าเป็นสมาชิกสมาคมกาชาดระหว่างประเทศของสภากาชาดไทย เปิดการประปา เปิดการไฟฟ้าหลวงสามเสน เปิดอากาศไปรษณีย์ เปิดวิทยุโทรเลขและโทรทัศน์ กำหนดเวลาให้ตรงกับสากลอุทกศาสตร์นิยม ตั้งคลังออมสิน อุดหนุนการธนาคารไทย เชื่อมทางรถไฟสายใต้กับสหรัฐมาลายู สร้างสะพานพระราม 6 เพื่อเชื่อมทางรถไฟสายใต้กับสถานีกรุงเทพ เปิดเขื่อนและการทดน้ำตำบลธาตุหลวง เริ่มการสหกรณ์และการสถิติพยากรณ์ และหลังจากสร้างพระบรมรูปได้ราว 10 ปี ในปีพุทธศักราช 2492 คณะรัฐมนตรีได้ลงมติ ให้วันที่ 25 พฤศจิกายน เป็นวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เช่นเดียวกับในสมัยรัชกาลที่ 7 โดยกำหนดให้เป็นรัฐพิธีที่จะต้องเสด็จพระราชดำเนินไปถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สวนลุมพินี เป็นประจำทุกปีจนถึงทุกวันนี้